บ้านสวนฮกพร Channel เกษตรอินทรีย์วิถีบ้านๆนะครับ เห็นข้างหลังผมไหมครับ เป็นแผ่นสังกะสีนะครับ ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะครับ เป็นไฟล่อแมงนะครับ วันนี้ภูมิใจเสนอนะครับ เมนูสุดพิเศษนะครับ เมนูเกี่ยวกับแมงนะฮะเราไปดูกันครับ บ้านสวนฮกพรอยู่อุดรธานี บ้านสวนฮกพรมีแต่ของดีๆ บ้านสวนฮกพรเริ่มมาไม่กี่ปี สร้างอาหารอินทรีย์ให้กับชุมชน บ้านสวนฮกพร บ้านสวนฮกพร บ้านสวนฮกพ
มาดูนะครับ
ร พร้อมจะแบ่งปัน
ไฟนะครับ ไฟล่อแมงนะฮะ
เมนูเช้านี้นะครับก็คือ แมงรวมนะครับ เราได้มาจากไฟล่อแมงมา สดๆนะครับ จากเช้าวันนี้นะครับ พร้อมกับหน่อไม้ส้มนะครับ พี่น้องคงจะเดาได้แล้วนะครับ ว่าจะทำเมนูอะไรนะครับ แกงแมงรวมนะครับ ใส่หน่อไม้ส้มนั่นเองนะครับ แมงที่ได้นะครับ แมงจีซอนนะครับ แมงตับเต่านะครับ แมงเขียวๆนะครับ ตั๊กแตนด้วยก็มีนะครับ ก็ แมงสลิงครับ จีนายนะครับ <laughs> ก็ได้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่ารวม สารพัดแมงเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับคั่วหน่อไม้ส้มนะครับ ให้สุกก่อนนะครับ
เอาหน่อไม้ส้มที่ล้างแล้วนะคะ คั้นเอาน้ำเดิมมันออกนะคะ แล้วก็ เอามาคั่วใส่น้ำแค่พอนะคะ
พอประมาณ
พอท่วมค่ะพอประมาณ
ขณะที่รอนะครับหน่อไม้ส้มนะครับ สุกก็ทำผักด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักบวบนะครับ ผักบวบนะครับใส่ลูกชิ้นนะครับ
หมูยอ
หมูยอนะฮะ ขณะที่รอนะครับมันก็กำลัง เดือดแล้วนะครับ นี่เสร็จก่อนนะครับ ทางภาคอีสานจะเรียกว่าคั่วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ มีแต่ซอสกับเกลือนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ก็คลุกเคล้าเข้ากันนะครับ ก็ง่ายๆครับ ใครก็ทำได้นะครับ เมนูนี้นะครับ
เมนูด่วน
เมนูจานด่วนครับ
ไม่ถึง5 นาทีได้กินแล้ว
เมนูแรกนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จสิ้นนะครับ พร้อมรับประทานครับ ตอนนี้หน่อไม้ส้มนะครับสุกแล้วนะครับ พริกลงครับ พริกลงไป เกลือครับเกลือ ครับพร้อม
ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าหน่อไม้ส้มมันเค็มอยู่แล้ว
ลงปลายลงไปนะครับ ครับ ก็สุกแล้วนะครับหน่อไม้ส้มนะครับเอาพริกลงไปเอาเกลือลงไปแล้วนะครับ เสร็จสิ้นนะครับหลังจากนั้นก็
เอาแมงลง
แมงนะครับ แมงลงนะครับ อันนี้จิกกุงนะครับ ภาษาทางเหนือเรียกจิกกุงนะครับภาษาทางนี้ เรียกว่าอะไรนะฮะ จิโป่ม <laughs> จิโป่มนะครับ ภาษาบ้านผมเรียกจิหล่อเรียกไม่เหมือนกันนะครับแต่ละพื้นที่นะครับ แมงลงไปครับแมงลงไป ครับ ก็แมงลงไปนะครับ ก็ คนให้เข้ากันครับ ครับเราก็คั่วแมงนะครับใกล้จะสุกแล้วนะครับ เป็นการคั่วที่จะเก็บไว้ถนอมอาหารนะครับ มันจะไม่เสียง่ายนะครับเอาไปทำอย่างอื่นก็ยังได้อยู่ครับตอนนี้นะครับ
จะไปทอดไปแกง
ครับไปทอดไปแกงก็ยังได้นะครับนี้เราคั่วไว้ก่อนนะครับ ให้แมงสุกก่อนนะครับแล้วค่อยไปทำเมนูอื่นต่อไปนะครับ
เย็นแล้วก็เก็บ
ครับ ตอนนี้แมงสุกแล้วใช่แล้ว น่าจะแซ่บแล้วอร่อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาผักลงไปนะครับ เป็นผักสูตรนะครับผักหอมนั่นเอง <laughs> หอมชื่นใจนะครับ สูดๆนะฮะ อย่าลืมนะครับก่อนจะเอาผักลงไปก็ต้องชิมให้เรียบร้อยนะครับ การจะอร่อยมากอร่อยน้อยนะครับขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับ ปรุงเอาตามใจตัวเองเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ สักครู่หนึ่งก็ตักได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับเมนูนี้เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวตักครับตอนนี้ ตักไปรับประทานได้เลยนะครับ มีทั้งเนื้อมีทั้งน้ำนะครับ ครับนี่คือหน้าตานะครับ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการ test test แล้วก็ test นะครับ เมนูแรกนะครับที่จะ test ก็คือเมนู แกงหน่อไม้ส้มใส่แมงรวมนะครับ บอกได้คำเดียวครับ ว่าแซ่บ มาเมนูที่สองนะครับ อันนี้เป็น คั่วนะครับ คั่ว บวบ นะใส่ลูกชิ้นด้วย ทดสอบนะครับ บอกได้คำเดียวครับว่า ใช่ครับ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สิ่งใดนะครับที่อยากให้เราทำแล้วก็อยากจะมีคำ แนะนำนะครับ ให้เราต้องปรับปรุงหรือทำอะไรนะครับหรืออยากจะให้เราทำอะไรนะครับก็บอกมาได้คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ชมเราจนจบคลิปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ